ลือเวอร์พูดกันไปเรื่อยไม่มี
ข่าวลือมีเปอร์เซ็นต์สูงขนาดไหนคะ
ไม่มีอะไร
เออ
ไม่มียังไม่ได้แต่งงานคือทำงานทุกวันเลยยังยังไม่ได้มี plan ครับยังไม่มี plan ทำงานทำงาน
เออ
เคลียร์เลยว่าไม่มีแฟนเลย
ไม่มี plan ครับยังไม่มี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 โอ้ยงานผมหนักมากเลยคือ คือเอ่อไม่ไม่เดี๋ยวก่อนไอ้ไม่มีไอ้ไม่มีไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เขาเรียกอะไรไม่ใช่ไม่อยากแต่ง
เออ
อยากแต่งงานเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้
อ๋อ
เพราะว่าต้องทำงานก่อนผมรับผิดชอบเยอะแล้วก็ตอนนี้ออฟฟิศโคตรคูลกำลังย้ายด้วย
อ่า
ย้ายแบบเติบโตขึ้นก็เลยต้องตอนนี้วุ่นวายกับออฟฟิศมากต้องตรวจออฟฟิศทุกวันซื้อของเข้าออฟฟิศ
เออ
ดูความเรียบร้อย
วุ่นวาย คือมันวุ่นวายกับงานนั่นแหละ
วุ่นวายมากครับ
มันก็เลยยังไม่ได้ไปโฟกัสตรงนั้น
ใช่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 
แล้วงานมันเยอะขนาดนี้เรามีวิธีในการเติมหวานให้กับคนของเรายังไง
แต่ว่า
โหไม่ไม่ค่อยมีเวลาเลยครับเอาจริงแล้วเจอกันน้อยครับเจอกันเอ่อคือคือผมต้องทำงานให้เสร็จคือหลายคนเห็นตารางงานอ่ะก็คิดว่าโอ้งานเยอะจังเลยทุกวันแต่จริงๆแล้วในวันหนึ่งอ่ะผมต้องมีอย่างอื่นอีกที่เป็นงานบริหารที่ต้องเซ็นเอกสารตรวจรายการดูแลบริษัทอีก
บ้า
สามสี่ บริษัทเอ่อ งานร้องเพลงกลางคืนก็ต้องร้อง คอนเสิร์ตก็ต้องทำซิงเกิลใหม่ก็ต้องเขียน
ค่ะ
โอ้มันแบบในคือผมอยู่บ้านอ่ะผมเดินเข้าบ้านอ่ะพนักงานรอไม่ต่ำกว่าแปดคน
คือเจอหน้าปุ๊บเซ็น
เดินเข้ามา พี่คะเซ็นเอกสารนี้ให้หน่อยค่ะพี่คะรายการนี้เอาไงคะพี่คะสคริปต์รายการนี้รู้ยังพี่คะเอ่อสตูนี้ยังไม่ได้เลยนะคะพี่คะไฟนี่ดับอีกแล้วพี่คะสายไมค์ขาดค่ะซื้อสับ คือมันวุ่นวายสุดๆฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะไปตรงนั้นจริงๆต้องพร้อมจริงๆเพราะว่าไม่อยากไม่อยากเราไม่อยากเอาตัวเองไปทำให้คนอื่นที่เขาอยู่กับเรารู้สึกว่าแบบเดือดร้อนหรือว่าก็ก็ต้องค่อยๆปรับกันไป
แสดงว่าชีวิตคู่เราต้องมัน
พี่ว่าแต่เขาเข้าใจใช่ไหมคะเขาเข้าใจใช่ไหมคะว่าเออเรา
ก็น่าจะเข้าใจ
ความบ้างานของเราไม่มีผลกับอ่าความรักเราเลยใช่ไหมครับพี่
แสดง
เออ คือคือเราเราเราบอกชัดเจนอยู่แล้วว่า ชีวิตเราเป็นแบบนี้แล้วก็ตอนตอนที่เริ่มคุยเริ่มรู้จักอ่ะเราก็เป็นแบบนี้เราไม่ได้เคยเปลี่ยนแปลงคือเราก็เวลาว่างเรามีแค่ไหนอ่ะเราก็พยายามเว้นไว้นิดนึงให้บ้าง ถ้าว่างจริงๆแต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่ว่างอ่ะเราเราเราไม่ใช่แบบมีช่วงโปรโมชั่นที่แบบโหช่วงโปรโมชั่นเว้ยตื่นหกโมงเช้าเว้ยวันนี้กินข้าว
เออ ไม่เคยทำ
อ่ะอ่ะมา
อ๋อเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น
ไม่ไหวนอนป๊อก ตื่นตื่นสิบเอ็ดโมงตื่นบ่ายแล้วก็แล้วก็ชีวิตเราก็รูทีนแบบนี้แล้วก็
เออ
คือมันก็ ก็ถ้าเข้าใจแล้วมันไปแบบนี้เรื่อยๆมันก็โอเค แบบนี้ดีกว่า
จริงๆเขาเรียกร้องไหมพี่โอ๊ตเขาเรียกร้องไหมแบบว่าขอสักชั่วโมงสองชั่วโมงก็ยังดีเลย
ผมผมผมไม่รู้ คนอาจจะเรียกร้องได้แต่ว่าผมไม่มีให้ไง คือผมให้ผมทำไงอ่ะ
เรียกมาแต่ไม่มีให้
เรียกมาแต่ไม่มี
เออแบบบางทีแบบเรียกร้องแบบว่าอยากได้เวลาเฮ้ยผมให้ไม่ได้เพราะว่าผมต้องทำงานอ่ะคือผมไม่สามารถทิ้งคนห้าสิบหกสิบคน ไปได้อะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ผมไป commit ชีวิตเขาไว้แล้วว่าผมจะดูแลชีวิตเขาในฐานะลูกน้องในฐานะคนที่ต้องทำงานด้วยกันฉะนั้นเนี่ยผมจะละความรับผิดชอบรับผิดชอบตรงนี้ไม่ได้ไม่งั้นน่ะผมอาจจะมีเวลากับคนที่แบบคบหรือคนที่รักมากขึ้นน่ะแต่ผมต้องเสียพนักงานที่ที่เขาศรัทธาตัวเราแล้วเขาไม่อยากไหว้เราทำไงถูกไหมฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าหน้าที่รับผิดชอบผมสำคัญเป็น priority หลักก่อนฉะนั้นแบบคนที่อยู่ด้วยกันถ้าเขาเข้าใจเราก็ถือว่าโชคดี
ถึงเรื่องท้องเพื่อความรักไม่ได้อย่างนี้หรอพี่
ณตอนนี้ยังไม่ได้ครับ คือผมผมทำงานเยอะอะเพราะฉะนั้นผมทำไงอะผมแล้วผม เอ้ยไม่เอาเว้ยกูเกลียดทำแล้วเว้ยวันนี้อยากแดกข้าวเว้ยเฮ้ยรายการเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยถ่ายอย่างเงี้ย
เออมันก็ไม่ได้
อ่ะถ้าเราเป็นลูกน้องเราจะรู้สึกไงโอ้โหเราเป็นหัวหน้าคนแล้วเรายังไม่รับผิดชอบเลยมันก็ไม่ได้
หลักๆจะขอสร้างหลักสร้างฐานก่อนให้มันมั่นคงเลยทีเดียว
โอ้
ใช่ครับเพราะเพราะตอนนี้บริษัทมันโตมากครับมันโตแบบ โตแบบที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะโตขนาดนี้แล้วก็แผนของเราอีกสามปีสี่ปีห้าปีข้างหน้ามัน มันเรามองภาพใหญ่ไปอีกอะไรเงี้ยฉะนั้นก็ถ้ามันโตไปแบบนั้นอ่ะ ถ้ามันถึงจุดนั้นแล้วเขายังอยู่ด้วยเนี่ย
ค่ะ มันก็คือ
มันก็แสดงว่าโอเคเขาไปกับเราได้ตลอดรอดฝั่ง
ก็คือเหมาะ
ถูกถูกต้องถูกต้อง
อุ๊ยท่านประธาน
เฮ้ยผมทำงานจริงๆผมอยากให้ทุกคนเห็นเลยว่าชีวิตผมแบบผมทำงานหนักมากแต่ว่าผมไม่เคยไปเรียกร้องเขา
อะไรจะอ่า
ใช่ผมก็ทำของผมไปแล้วก็แล้วก็ถ้ามัน blend ด้วยกันแล้วมันอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยไปแล้วเขาเข้าใจแบบถึงเวลาที่มันโอเคอ่ะเราโอเคอยู่แล้วเพราะว่าทุกอย่างที่เราสร้างอ่ะวันหนึ่งเขามาแต่งงานกับเราใช่ป่ะเขาคือคนที่จะได้ส่วนแบ่งทั้งหมด จากสิ่งที่เราสร้างมาไม่ว่าเราจะมี มีร้อยบาทมีสองร้อยบาทถูกไหมวันหนึ่งถ้าเราแต่งงานเราหมายความว่าเราต้องแบ่งครึ่งหนึ่งให้เขาฉะนั้นเนี่ยเขาควรจะต้องภูมิใจด้วยซ้ำว่าเราสร้าง
แสดงว่า
สิ่งเหล่านี้มาถูกไหมแล้วก็แล้วก็เราก็ดูแลครอบครัวได้โดยที่เขาก็อยู่สบายลูกเราก็อยู่สบายมันก็โอเค
แสดงว่าเราก็ แสดงว่าเราก็รู้สึกโชคดีว่าเขาไม่ได้ยื่นคำขาดให้เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าให้ความสำคัญกับอะไรก่อน
ณตอนนี้นะ ณตอนนี้ คือมันก็มันคือทุกคนมันเปลี่ยน ไปแต่ละวันถูกไหมมันไม่เหมือนกันแต่ละสัปดาห์ก็เปลี่ยนเมื่อก่อนเราจะพูดกันว่าคนเราเปลี่ยนทุกปีเปลี่ยนทุกไตรมาสเปลี่ยนทุกอะไรก็ว่าไปทุกวันนี้คนเปลี่ยนทุกวันฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าวันนี้เป็นแบบนี้แล้ว happy ผมโอเคแล้วผมผมผมสบายใจกับการที่ที่ใช้ชีวิตแบบนี้อะไรเงี้ย
หมดไหม โอเคเนาะ โอเค โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ตอบได้ดีเวอร์ สรุปก็คือไม่ได้ซุ่มเลิกแต่เลิกแต่งใดๆทั้งสิ้น
ไม่ได้แต่ง
นึกว่าจะได้พาดหัวว่าประกาศแต่ง
ถ้าแต่งเดี๋ยวจะรีบบอกเลย
เชิญไหมเชิญปะเชิญปะ
ตอนนี้ตอนนี้กลัวอย่างเดียวคือกลัวแต่งหญิงอยู่ เพราะ
แต่งหญิง
แต่งพระก็แล้ว
มันมันส่อมาก
พนักงานก็เป็นแล้วตำรวจก็เป็นแล้วพระก็เป็นแล้วเหลือแต่งหญิง
ก็แล้ว เหลือ เหลืออะไร เออ
ง่าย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 
กลัวเหมือนกันกลัวเรื่องเรื่องต่อไปแต่งหญิงเหมือนกัน
ไม่ต้องโกนหัวด้วยนะ
อม
ใส่วิกเลย
เวอร์
ขอสักเออขอสักนิดนึงได้ไหมขอจริตสักนิดนึงได้ไหม
ไปเลย
เบอร์
ฝากด้วยนะคะ อาตมาฟ้าผ่าเปรี้ยง
หวานมาก
หวานเวอร์
พี่เอาเรื่องมาของนี้หน่อย